เนี่ยท่านผู้ชมครับที่ผมเปิดอยู่เนี่ยฮะในคัมภีร์อัลกุรอาน ฉบับเต็มแต่นี่ผมคัดมา2จากพันเนี่ยฮะมันจะมีเขียนอยู่ว่าซูเราะห์ต่างๆฮะ ซูเราะห์ที่1มีหน้าเท่าไหร่ถึงหน้าที่เท่าไหร่นะฮะซูเราะห์ที่2ซูเราะห์ที่3เนี่ยมีทั้งหมด เนี่ยครับมีทั้งหมด114ซูเราะห์ นี้ก็คือหน้ามีทั้งหมด 1,700 กว่าหน้า เนี่ยฮะ 1,700 กว่าหน้า เห็นไหมครับเนี่ยฮะ 1,700 กว่าหน้า เนี่ยครับ เนี่ยครับ แล้วที่มีคำสอนที่เป็นภัยฮะเนี่ยฮะจะมีไล่ดูเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาชำแหละกันอีกทีนะครับว่าแต่ละหน้าที่คัดมาแล้วที่ว่ามันเป็นภัยหรือมันไม่ควรจะมีร่วมกับคนทั้งโลกเนี่ยมีหน้าไหนบ้างนะฮะ ในความเห็นของพวกเรานะฮะ แล้วตอนนี้เราให้ฝ่ายกฎหมายดูอยู่ด้วยว่าในคำสอนคำสั่งคำไหนที่มันขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ ขัดกับกฎหมายแพ่งกฎหมายพาณิชย์ ขัดกับกฎหมายอาญา ขัดกับสิทธิมนุษยชนนะครับตอนนี้เราให้ฝ่ายกฎหมายดูอยู่นะฮะซึ่งตรงนี้ครับเนี่ยฮะหน้าต่างๆนะครับมันมีหลายองค์การนะฮะทางด้าน ขวาเนี่ยจะเป็นภาษาอาหรับส่วนทางด้านซ้ายจะแปลเป็นภาษาไทยนะครับซึ่งตอนนี้ที่ผมมีอยู่เลยเนี่ยในมือเลยมีทั้งฉบับแปลเป็นภาษาไทยฉบับแปลเป็นภาษาจีนฉบับแปลเป็นภาษาอังกฤษครับหลักฐานอยู่ในมือผมไม่เรียบร้อยแล้ว แล้วผมไม่ได้มีเฉพาะเล่มที่อยู่ในหอสมุดแห่งชาติอย่างเดียวนะฮะมีเล่มอื่นๆอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราเปรียบเทียบไว้หมดแล้วนะครับซึ่งเราถึงมั่นใจว่าถ้าปล่อยไว้มันจะเป็นภัยต่อคนทั้งโลกนะฮะ เมื่อมีคำสอนที่เป็นภัยร้ายแรงนี้แล้วปล่อยให้ผู้นำศาสนาอิสลามเอาไปสอนคนอิสลามให้เกียรติชังคนต่างศาสนาขนาดนี้ครับนะครับ มันมีหลายหลายสุเราะห์หลายอายะมากนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยววันจันทร์ฮะวันจันทร์ตอน สองทุ่มครึ่ง เราจะมาขยายรายละเอียดของในคัมภีร์อัลกุรอานที่แปลเป็นไทยเนี้ยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดเจนมากขึ้นอีก นะครับ อย่างที่พี่ อันนั้นอยู่หน้า 1,400 กว่านะฮะเดี๋ยวดูหน้าหลังๆนิดนึง นะครับมันมีเยอะฮะมีหลายบท นะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเปิดไปหน้านี้หน้าสักหน้าหนึ่งแล้วกันนะฮะให้เห็นตัวอย่างนะครับ ขอสักครู่นะครับ เนี่ยฮะเอาเช่นตัวอย่างของสุเราะห์นี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้สุเราะห์ที่47นะครับอายะที่4นะครับหน้า 1321 นะครับ เมื่อพวกเจ้าพบบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา ก็จงฟันที่คอวงเล็บจงฆ่าเสีย จนกระทั่งเมื่อพวกเจ้าปราบพวกเขาจนแพ้แล้ว ก็จงจับพวกเขาเป็นเชลย นอกจากนั้นจะปล่อยเป็นไทยหรือจะเรียกเอาค่าไถ่ก็ได้ จนกระทั่งการทำสงครามได้สิ้นสุดลงด้วยการวางอาวุธ นะครับ เนี่ยยกตัวอย่างนะครับเนี่ยอยู่เนี่ยตัวอย่างมันเป็นอย่างนี้ครับอยู่ในคำสอน นะครับ เนี่ยยกตัวอย่างฮะสุเราะห์ที่17อายะที่8ส่วนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นความพินาศหายนะจะได้แก่พวกเขาและพระองค์ได้ทรงทำให้การงานพวกเขาไร้ผล นะครับมีเยอะฮะมีเยอะเดี๋ยวเราค่อยชำแหละเพิ่มนะครับอ่ะ มาต่อเลยครับ ท่านต่อไปครับ พี่จิรวัฒน์ครับ สิ่งที่สำนักจุฬาตอบกลับมาแล้วอย่างเงี้ยฮะถือว่าพอใจไหมครับ หรือต้องการให้แก้ไขอะไรเพิ่มเติมไหมครับเชิญฮะพี่จิรวัฒน์ครับ
ครับก็พอใจระดับหนึ่งครับแต่ยังก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่าเราคำสอนเขามันเป็นมาอย่างนี้จะทำให้เราไม่ไว้วางใจครับก็อาจจะแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปก่อนก็ได้ประมาณนั้น นะอยากให้เขาแก้แล้วครับไอ้พวกคัมภีร์พวกนี้มันเกิดมา1,400 กว่าปีแล้วมันค่ำครึมันป่าเถื่อนมัน ยุคโบราณแล้วครับยุคนั้นมันมีสงครามแย่งกันคุณเอามาใช้ตรงนี้ไม่ได้หรอกครับต้องตัดออกไปบ้าง นะมันไม่ใช่ศาสนามันเป็นลัทธิอย่างที่คุณมนตรีว่านี่แหละครับ